แก้ปัญหาทุเรียนใบเหลืองเนื่องจากการขาดจุลธาตุ โดยปกติแล้วนะครับพืชต้องการได้รับธาตุอาหารครบทุกธาตุมีปริมาณที่เหมาะสมและสมดุล จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี และยังส่งผลให้ผลผลิตดี และก็ได้คุณภาพอีกด้วยนะครับซึ่งธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ซึ่งกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ได้จากน้ำอากาศ เช่นคาร์บอนไฮโดรเจน และก็ออกซิเจนนะครับและกลุ่มที่สองนะครับจะได้จากดินและก็ปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปในต้นพืช ได้แก่กลุ่มที่พืชต้องการในปริมาณมาก เช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียม และก็กำมะถันนะครับและในกลุ่มที่พืชต้องการในปริมาณที่น้อยได้แก่ธาตุเหล็กแมงกานีสสังกะสี ทองแดง โบรอน โมลิบดีนัม และก็คลอรีนนะครับซึ่งปกติแล้วเกษตรกรส่วนใหญ่หากใส่ปุ๋ยพืชก็จะนึกถึงแค่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมนะครับจนลืมบทบาทของธาตุอาหารอื่นๆจะทำให้พืชไม่มีการเจริญเติบโตเท่าที่ควรดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับพืชจำเป็นจะต้องได้ธาตุอาหารครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสม จึงจะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับและถ้าหากเราให้พืชแค่ เอ็น พี เค หรือว่าไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมนะครับจะทำให้พืชเกิดอาการขาดธาตุอาหารโดยเฉพาะกลุ่มจุลธาตุซึ่งจุลธาตุถึงแม้พืชจะต้องการในปริมาณที่น้อยแต่ก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับซึ่งจุลธาตุที่พบว่ามีปัญหาในสวนทุเรียนมากก็คือธาตุเหล็กแมงกานีสและก็สังกะสีนะครับซึ่งดินที่มีการสะสมของธาตุฟอสฟอรัสมากจนเกินไปนะครับจะทำให้พืชแสดงอาการขาดจุลธาตุเหล่านี้เนื่องจากจุลธาตุทั้งสามธาตุจะทำปฏิกิริยากับธาตุฟอสฟอรัสซึ่งจะทำให้พืชดูดธาตุอาหารเหล่านี้ไปใช้ไม่ได้กรณีเช่นนี้นะครับหากเราให้จุลธาตุทางดินจึงจะไม่ได้ผลนะครับดังนั้นนะครับจึงจำเป็นจะต้องมีการให้จุลธาตุทางใบจะช่วยแก้ปัญหาอาการขาดธาตุอาหารของพืชป้องกันอาการใบเหลืองใบไม่สมบูรณ์ช่วยพืชมีใบเขียวเข้มขึ้นเขียวทนเขียวนาน